ความร่วมมือนะคะระหว่างประเทศไทยกับประเทศสมาชิกอาเซียนกันบ้างนะคะ ทางด้านของนายกสมาคมท่องเที่ยวแห่งประเทศสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามค่ะ พร้อมคณะได้เดินทางนะคะสำรวจแหล่งท่องเที่ยวในจังหวัดบึงกาฬเพื่อเตรียมเปิดสายการบินอุดรธานีถึงเวียดนามค่ะ เชื่อมสัมพันธ์ไมตรีและก็ความร่วมมือการท่องเที่ยวการค้ารองรับประชาคมอาเซียนค่ะนายเทวันสานิกรรองผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬได้ให้การต้อนรับนายเหงียนหิวเถาะนะคะ นายกสมาคมท่องเที่ยวแห่งสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม เดินทางมาสำรวจแหล่งท่องเที่ยวในจังหวัดบึงกาฬเพื่อร่วมมือในเรื่องของการท่องเที่ยวและการค้าของทั้งสองประเทศ โดยนายเหงียนได้กล่าวถึงการเดินทางมาครั้งนี้ว่า เข้ามาเพื่อสำรวจแหล่งท่องเที่ยวในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย ในปีที่ผ่านมาเวียดนามมีนักท่องเที่ยวถึง 8 ล้านคน โดยจุดแข็งของการท่องเที่ยวของเวียดนาม คือมีแหล่งท่องเที่ยวทางทะเล ที่มีความยาวถึง 3,200 กิโลเมตร และพื้นที่เวียดนามกลางมีความสัมพันธ์อันดีทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยเป็นอย่างดี ซึ่งต่อไปในอนาคตจะมีการเปิดสายการบิน อุดรธานีถึงเวียดนาม โดยจะมีการพัฒนาการค้าการลงทุนและวัฒนธรรมร่วมกันด้วย นายกสมาคมท่องเที่ยวแห่งประเทศสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามยังเสนอแนะว่าจะต้องเร่งสร้างความสัมพันธ์ระหว่างภาคธุรกิจเอกชนของ 5 ประเทศในภูมิภาคอาเซียน ได้แก่ไทย ลาว เวียดนาม เมียนมา และกัมพูชา ในการประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวร่วมกัน โดยคาดว่าในปี 2559 ภาคธุรกิจการท่องเที่ยวในภูมิภาคนี้จะมีมาตรฐานเดียวกัน